กระทรวงวัฒนธรรมสนับสนุนเทศกาลหนังเมืองแคนครั้งที่ 7 ขอนแก่น เปิดเสวนาด้านภาพยนตร์ ขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ไทยสู่คอนเทนต์โลก ดันอุตสาหกรรมภาพยนตร์เชื่อมพลังสร้างสรรค์เยาวชน เน้นต่อยอดวิชาชีพกระตุ้นเศรษฐกิจอีสาน เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2566 ดร.ยุพา ทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธีเปิดการเสวนาในหัวข้อ นโยบายภาครัฐ และความต้องการของภาคเอกชน ในการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของไทยสู่คอนเทนต์โลก กรณีศึกษาด้านภาพยนตร์ และปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ แนวทางสนับสนุนอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในมุมมองของกระทรวงวัฒนธรรม ในเทศกาลหนังเมืองแคนครั้งที่ 7 โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.นิยม วงศ์พงษ์คำ รองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ผู้บริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่น หัวหน้าส่วนราชการ ผู้กำกับภาพยนตร์ ภาคีเครือข่ายทางวัฒนธรรม แขกผู้มีเกียรติ ผู้เข้าร่วมเสวนา ประชาชนที่สนใจและสื่อมวลชนเข้าร่วมณห้องประชุมสิริคุณากร 3 สำนักอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น ดร.ยุพา ทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับเทศกาลหนังเมืองแคน ได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 7 ซึ่งปัจจุบันอุตสาหกรรมภาพยนตร์มีความเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้จะมีวิกฤตโควิดในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนว่าส่งผลกระทบกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ทั่วโลก หากแต่ความต้องการบริโภคสื่อกลับมีปริมาณมากยิ่งขึ้น เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดต่อทำให้ผู้คนงดเดินทางและใช้ชีวิตอยู่กับคอนเทนต์มากขึ้น ทำให้ผู้ชมสื่อนอกจากจะบริโภคแล้ว ยังสามารถเป็นผู้สร้างสื่อได้อีกด้วย ถือเป็นโอกาสอันดีที่ผู้บริโภคมีความต้องการที่หลากหลาย ซึ่งถือเป็นความท้าทายของผู้ผลิตสื่อภาพยนตร์ด้วยเช่นกัน
ค่ะก็สำหรับการขับเคลื่อนในเรื่องของการส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะภาพยนตร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน 11 ประเด็นนะคะที่ทางรัฐบาลเองเนี่ยก็ได้มีการกำหนดในเรื่องของการจะขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของอุตสาหกรรมภาพยนตร์กระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยเราก็ได้มีการดำเนินการในเรื่องของการส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ในเรื่องของการอบรมนะคะบุคลากรเข้ามาสู่ในเรื่องของอุตสาหกรรมดังกล่าวสำหรับการจัดงานเทศกาลเมืองแคนนะคะในเรื่องของเทศกาลภาพยนตร์เมืองแคนครั้งที่ 7 ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวแล้วก็เป็นส่วนสำคัญนะคะที่เราทำให้เราภาครัฐเองแล้วก็ผู้ประกอบการ ทั้งผู้กำกับแล้วก็รวมทั้งเด็กเยาวชนเนี่ยเราได้มารับฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็ได้เห็นมุมมองสิ่งที่วันนี้เราได้มีการมาอธิบายแลกเปลี่ยนเพิ่มเติมก็เพื่อจะได้ให้เข้าใจภาพที่ตรงกันเราจะได้ขับเคลื่อนไปในภาพเดียวกันนั่นก็คือในเรื่องของการทำความเข้าใจก่อนในเรื่องของว่าภาพยนตร์นี้เราจะเอามาทำเป็นอุตสาหกรรมนะคะหรือในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ได้อย่างไรสิ่งที่จะซ่อนแล้วก็สิ่งที่จะเกิดประโยชน์การสร้างมูลค่าเม็ดเงินจากเรื่องของภาพยนตร์เนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรภาครัฐเองเนี่ยเราสนับสนุนตรงส่วนไหนได้บ้างนะคะตรงนี้เป็นส่วนสำคัญไม่ว่าเด็กเยาวชนนักสร้างรุ่นใหม่หรือแม้กระทั่ง นักสร้างหนังนะคะมืออาชีพหรือผู้กำกับมืออาชีพอย่างเงี้ยค่ะเราถือว่ารัฐเองเราให้ความสำคัญทุกๆภาคส่วนเท่าเทียมกันแล้วก็การเปิดเวทีตรงนี้ถือเป็นการเปิดเวทีที่จะทำให้ทุกๆคนเรามาร่วมกันหันหน้าทำด้วยกันนะคะประเทศไทยเองเราจะขับเคลื่อนโดยลำพังคงไม่ได้แต่ทุกๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่รุ่นเก่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันการศึกษาในวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นสมาคมผู้กำกับทุกๆท่านที่มาในวันนี้ท่านได้มีส่วนร่วมในการที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับอุตสาหกรรมภาพยนตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะการที่เราจะ ไปก้าวไปข้างหน้าเทียมเท่ากับของสากลได้เนี่ยเราต้องช่วยกันผลักดันรัฐเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเราก็มุ่งมั่นตั้งใจที่ผ่านมาค่ะเราก็ได้มีการเปิดโอกาสนำผู้ประกอบการนะคะไปเจรจาธุรกิจในต่างประเทศเม็ดเงินที่เข้าสู่ประเทศไม่ว่าจะเป็นไปเจรจาต่างประเทศเองก็ดีหรือแม้กระทั่งการสนับสนุนส่งเสริมให้มีการถ่ายทำภาพยนตร์ในเมืองไทยทำให้คนไทยเราที่อยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ยได้มีการจ้างงานที่เกิดขึ้นมันจะเกิดการพัฒนาอีกระดับหนึ่งแล้วก็เชื่อมั่นเหลือเกินค่ะว่าบุคลากรของคนไทยเราเองเนี่ยไม่ว่าที่จะอยู่ในอุตสาหกรรมแล้วหรือกำลังที่จะเข้าสู่อุตสาหกรรมนะคะจะเป็นพลังสำคัญที่จะทำให้ประเทศไทยเราเองเนี่ยได้เม็ดเงินจากอุตสาหกรรมดังกล่าวเกิดขึ้นนะคะและสิ่งสำคัญค่ะเราเห็นว่าเด็กเยาวชนณวันนี้เราต้องสร้างไม่ใช่สร้างให้เขาเป็นนักสร้างหนังอย่างเดียวแต่เราต้องสร้างในเรื่องของจิตสำนึกในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมในการที่จะสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในสังคมอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญไม่ใช่แค่ทำหนังเป็นทำหนังได้แต่คุณต้องมีจริยธรรมมีในเรื่องของว่าคุณจะนำเสนอสื่ออย่างไรออกไปก่อให้เกิดประโยชน์และก็มีทั้งคุณค่าและมูลค่าต่อไปด้วย
ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านปลัดนะครับ ซึ่งเราทำมา6ครั้งแล้ว ครั้งนี้ถือว่ามีความก้าวหน้ามากที่สุด อย่างน้อยที่สุดก็เป็นสัญญาณที่ดี ที่ท่านประกาศตัวเพื่อที่จะร่วมขับเคลื่อนไปพร้อมกับมหาลัยทุกมหาลัยในประเทศนี้นะครับ ที่เราพยายามที่จะผลักดันให้นักศึกษาได้มีโอกาสมีพื้นที่ในการนำงานนำไอเดียดีๆ ไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังที่มาจากภูมิปัญญารากวัฒนธรรมมองผ่านกระบวนการซอฟต์พาวเวอร์สื่อฟิล์มที่มีคุณภาพ เพื่อให้ทุกคนได้ดูหนังที่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดเนี่ยเป็นความร่วมไม้ร่วมมือต้องขอบคุณทุกภาคส่วนครับ
อืมครับและเสียงตอบรับแล้วก็การร่วมมือกับ หน่วยงานอื่นๆเป็นไงบ้างครับจาก
เสียงตอบรับจากเทศกาลหนังเมืองแคน
ผู้กำกับด้วยครับ
ครับผู้กำกับเนี่ยเขาบอกว่าเทศกาลหนังเมืองแคนเป็นเทศกาลที่เขาอยากมานะครับจริงๆอยากมามากกว่านี้นะครับแต่เรามีงบประมาณจำกัดแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวปีหน้าท่านปลัดบอกแล้วร่วมมือเต็มที่เนี่ยผมว่าเราอาจจะมีผู้กำกับมาอยู่ที่นี่50
ค่ะ ค่ะ
คนอันนี้เรื่องจริงนะครับแล้วก็ดาราที่ตอนนี้เรามีดาราที่มาเดินพรมแดงก็เป็นดาราที่เป็นหนังอินดี้เป็นหลัก แต่ว่าคนเขาตั้งคำถามเอ๊ะคนขอนแก่นก็มีหน้าตาดีนู่นนี่นั่นณเดชน์ใครต่อใครหรือ โอ้เยอะแต่เราไม่สามารถให้คนเหล่านั้นมาเนื่องจากว่าค่าตัวแพง เอาจริงๆตรงไปตรงมานะครับแต่เราก็อยากให้คนเหล่านั้นมาเติมสีสันให้เราผมเชื่อว่าถ้าเมื่อไหร่มันไปถึงจุดที่ว่ารวม คนอีสานจริงๆในวงการภาพยนตร์เนี่ยในเทศกาลหนังเมืองแคนครั้งที่8นี่คือฝันที่เราอยากจะเห็นทุกคนที่เป็นดาราเป็นผู้กำกับเป็นนักแสดงมารวมกันที่เทศกาลหนังเมืองแคนมันจะเป็นเทศกาลหนังเมืองแคนที่เป็นเทศกาลหนังเมืองแคนของภาคอีสานจริงครับ
สสส.เริ่มเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของภาพยนตร์สั้นนะครับในเชิงพื้นที่เนี่ยของจังหวัดขอนแก่น แล้วก็ภาคอีสานใน 3 จังหวัดในรอบปีที่ผ่านมา แล้วก็ได้คุยกับ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.นิยม ว่าจะจัดเทศกาลหนังเมืองแคน เพราะฉะนั้นสสส.ก็เลยบอกว่าขอมีส่วนร่วมด้วยในการดึงในการสนับสนุนเนี่ยให้มีผู้กำกับ 8 คนสร้างหนังสั้น 8 เรื่องใน 4 พื้นที่ 3 จังหวัดนะครับก็คือขอนแก่นกาฬสินธุ์แล้วก็ที่มหาสารคามนั้นเนี่ยในการนำเสนอในเทศกาลนี้ด้วย แล้วก็เรามีการคุยกันต่อว่าเนื่องจากนโยบายของรัฐบาลเนี่ยจะทำในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์แต่ว่าซอฟต์พาวเวอร์ใน อัตลักษณ์ความเข้มแข็งของทุนวัฒนธรรมของชุมชนที่สร้างเสริมสุขภาพด้วยเนี่ยจริงๆแล้วสสส.ให้การสนับสนุนในมิตินี้ก็คือทางด้านจิตและปัญญานั้นเนี่ยทำอย่างไรถึงจะทำให้ดึงเอาทุนวัฒนธรรมเหล่านี้มานำเสนอได้ เพราะฉะนั้นในปีหน้าครับเรามีโปรเจกต์ที่เตรียมกันไว้ที่จะคุยว่าจะสู่ปรากฏในเทศกาลหนังเมืองแคนในปีต่อไปเนี่ยนะครับโดยการสนับสนุนเอาทุนวัฒนธรรมเรื่องวัฒนธรรมหมอลำเนี่ยแหละครับมานำเสนอเป็นซีรีส์ใหญ่เลยนะครับเป็นซีรีส์ใหญ่โดยมีผู้กำกับหลายท่านที่เป็นมือทั้งมืออาชีพแล้วก็มือรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาทำงานร่วมกัน เพราะฉะนั้น โปรเจกต์ในปีหน้าจะเรียกว่าเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็ยิ่งใหญ่มากขึ้นครับ